J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะครูขวัญนะคะ ก็พาเด็กๆนะคะ มาในชั่วโมง Gakken นะคะ การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีการทดลองที่ชื่อว่า ถั่วเมล็ดถั่วเต้นระบำค่ะอ่ามันจะเต้นระบำได้ยังไงนั้นนะคะ เราไปดู วิธีการขั้นตอนและก็วัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองที่มีชื่อว่าเมล็ดถั่วเต้นระบำนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็มีนะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า น้ำโซดานะคะ แล้วก็แก้วสองใบนะคะ แล้วก็เมล็ดถั่วเขียวค่ะ ทีนี้เราไปดูวิธีการทดลองนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็ให้นักเรียนนะคะ เทน้ำเปล่านะคะ ใส่แก้วใบที่หนึ่งและก็เทน้ำโซดานะคะ ใส่แก้วใบที่สองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่เมล็ดถั่วลงไปในแก้วทั้งสองใบนะคะ แล้วเราก็สังเกตผลการทดลองนะคะ อ่ะเราก็จะไปทำกันเลยนะคะ เด็กๆสำหรับในการทดลองวันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวครูขวัญนะคะ จะทำไปทีละแก้วแล้วกัน เพราะว่าครูขวัญเนี่ยมีแก้วอยู่แค่ใบเดียวนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ เด็กๆ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ จะเอา เมล็ดถั่วเขียวนะคะ ลองใส่เข้าไปใน แก้วน้ำใบแรกนะคะ ก็คือน้ำเปล่านะคะ ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วเราก็สังเกตนะคะว่า เมล็ดถั่วเขียวเนี่ยมันสามารถ หมูนิ่งมากเลยค่ะ ไม่เกิดอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็คือไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนจากน้ำเปล่านะคะ เป็น น้ำโซดากันบ้างนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ คุณครูได้ใส่ เมล็ดถั่วลงไปในแก้วแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำใส่ลงไปนะคะ เด็กๆจับตาดูให้ดีๆนะคะว่า มันเกิดอะไรขึ้น อ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่า เมล็ดถั่วนะคะลอยขึ้นลอยลงนะคะ เหมือนกำลังเต้นระบำอยู่เลยนะคะ และในน้ำนะคะก็มีฟองนะคะผุดขึ้นมาด้วยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ โอ้แสดงว่า เมื่อเราเอาน้ำนะคะ โซดาใส่ลงไปแล้วก็ เมล็ดถั่วนะคะ ใส่ลงไป ทำให้เมล็ดถั่วนะคะลอยขึ้นลอยลงได้นะคะ แล้วเราก็เห็นอะไรคะในนี้ ฟองอากาศเต็มไปหมดเลย ฟองฟองอากาศเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ทีนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงทำให้เมล็ดถั่วนะคะ สามารถลอยขึ้นลอยลงได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปผลการทดลองกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปสรุปผลการทดลอง คุณครูก็มีวิดีโอนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูในการทดลองครั้งนี้กันด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ อ่าเราไปดูคลิปวิดีโออัน้นี้กันนะคะ
ยแก้วนำ ช้อน
ก็จะมีอุปกรณ์มีแก้ว
ถั่วเขียวแต่ถ้าที่บ้านเพื่อนๆไม่มีถั่วเขียวใช้ข้าวสารได้นะ
มีช้อน มีถั่วเขียวนะคะ อ่า ใช้ข้าวสารได้
น้ำโซดา
มีน้ำโซดาค่ะ
น้ำสะอาด
มีน้ำสะอาดนะคะ
เราไปทดลองกันเลย ขั้นตอนแรก ให้เพื่อนๆตักถั่วเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในแก้วทั้งสองใบค่ะ
อ่า ตักถั่วเขียวใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็เทน้ำเปล่านะคะ
นั้นเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วใบที่หนึ่ง
ใส่แก้วใบแรก และเทน้ำโซดาใส่แก้วใบที่สองนะคะ แล้วดูสังเกตที่เมล็ดนะคะ
ประมาณครึ่งแก้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตที่เมล็ดถั่วเขียวว่าเกิดอะไรขึ้น มีเมล็ดถั่วเขียวลอยขึ้นมาไหมคะ ไม่ลอยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆเทน้ำโซดาลงไป ในแก้วใบที่สอง
อ่าเทน้ำโซดาลงไปนะคะ
ว้าว
โอ้
เกิดอะไรขึ้นคะ
เหมือนที่ครูขวัญทำให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะ
สังเกตที่เมล็ดถั่วเขียวนะคะ
เม็ดถั่วเขียวก็ลอยขึ้นมาลอยขึ้นลอยลงนะคะ
ว้า ว เกิดอะไรขึ้นคะ เมล็ดถั่วเขียวกำลังเต้นระบำอยู่ ก็เป็นเพราะน้ำโซดา มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ฟองแก๊สจะพยุงให้เมล็ดถั่วเขียวลอยขึ้นมาได้แบบนี้ ว้า
นี
ว การทดลอง
่
เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆ
อ่า เมื่อกี้นะคะ เขาก็ได้สรุปผลการทดลองไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปผลการทดลองกันอีกครั้งนะคะ จากผลการทดลองนะคะ ที่เราเห็นเมล็ดถั่วเต้นระบำในน้ำโซดา หรือถ้าเป็นน้ำอัดลมก็ได้นะคะ นั่นก็เพราะว่าภายในน้ำโซดาเนี่ย หรือน้ำอัดลมนะคะ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นนะคะ ก็จะมีฟองใช่ไหมคะ ที่มันผุดขึ้นมาตลอดเลยนะคะ เมื่อมันมาทำปฏิกิริยากับผิวของเมล็ดถั่วแล้วเนี่ย ฟองแก๊สนะคะ ก็จะพยุงให้เมล็ดถั่วเนี่ยลอยขึ้นลอยลงได้ เหมือนที่เราเห็นว่าเมล็ดถั่วเนี่ยสามารถเต้นระบำได้นั่นเอง เพราะมันก็ลอยขึ้นลอยลงนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เป็นการทดลองในครั้งนี้สนุกกันไหมคะ อ่าทีนี้นะคะเราจะไปทำการบันทึกผลการทดลองกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ และวันที่ลงไปใน บันทึก สมุดบันทึกให้เรียบร้อยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเขียนบันทึกการทดลองเกี่ยวกับการทดลองวันนี้ว่าเมล็ดถั่วเต้นระบำนะคะ การทดลองในวันนี้นะคะ ที่สนุกที่สุดของเด็กๆคืออะไรคะ ครูขวัญคิดว่าเด็กๆต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันแน่ๆเลยว่าตอนที่ใส่ ถั่วลงไปใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปในน้ำเนี่ย ในน้ำโซดาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคะ มันเกิดการลอยขึ้นมานั่นเอง นะคะ ลอยขึ้นลอยลงได้นะคะ อ่าเราก็เขียนลงไปเลย เมื่อใส่ เมล็ด ถั่วเขียว ในน้ำโซดาในแก้ว ที่มีน้ำโซดา เมล็ดถั่วลอยขึ้นลอยลงได้ อ่า ประมาณนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูทำตัวสีแดงเพื่อให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะคะ เมื่อใส่เมล็ดถั่วเขียวในแก้วที่มีโซดา ที่มีน้ำโซดานะคะ เมล็ดถั่วลอยขึ้นลงได้นะคะ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเมื่อกี้เลยนะคะ เพราะภายในน้ำโซดาหรือน้ำอัดลมเนี่ย เราเขียนว่าน้ำโซดาอย่างเดียวดีกว่านะคะ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เมื่อทำปฏิกิริยากับผิวของเมล็ดถั่ว ฟองแก๊สนะคะ ก็จะพยุงให้เมล็ดถั่วเนี่ยลอยขึ้นลงได้นั่นเองค่ะ และก็ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปการทดลองนะคะ อาจจะวาดเป็นขวดอย่างนี้หรือเป็นแก้วที่เราได้เห็นในการทดลองไปก็ได้นะคะ แล้วก็ เขียนบรรยายการทดลองนะคะวาดรูปบรรยายการทดลองในครั้งนี้อาจจะเป็นรูปแก้วน้ำที่มีถั่วอยู่ข้างในนะคะแล้วมันสามารถลอยได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เวลาเด็กๆนะคะในการเขียนบันทึกการทดลองนะคะ สำหรับการทดลองในวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ ก็นักเรียนก็บันทึกให้เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าใน วิชา Gakken นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ